สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูจอยนะคะ คุณครูจอยมีความรู้เกี่ยวกับมาตราสะกดนะคะ ให้เด็กๆนะคะมาเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนะคะครูจอยก็จะมีเพลงสนุกๆนะคะ มาฝากให้เด็กๆมาเต้นพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเต้นกันเลยค่ะ
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากบกงกดก้นกบกงเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กบตะละลกตอกแตก แม่กงตะละมุงเท่งงงแม่กดละกระโดดโดโด แม่กดละกระเดินเดินเดินแม่กบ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 แม่กงตะละมุงมุงมุงแม่เกยละละบายบายบายแม่เกยว้าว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  แม่ก็กากบกงกดก้นกบกงเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา
เป็นยังไงกันบ้างคะเพลงที่คุณครูจอยมาให้นักเรียนดูสนุกกันไหมคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดกันนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ มาตรากอกาหรือแม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด ตัวอย่างเช่น สัตว์บก ม้า ลา แพะ แกะ หมา หมู ไก่ หนู หมี วัว เสือ งู ผีเสื้อ สัตว์น้ำ ปลา ปลาเก๋า ปลาบู่ ปลาเสือ ปลาหมอ โลมา จระเข้ เต่า ม้าน้ำ ปู ไก่ ไข่ ปลา มะละกอ อันนี้คือมาตราแม่กอกานะคะ แม่กลมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กลใช้น ย น ร ร ร สะกดนะคะ มาตราแม่กล นะคะ ก็จะมีคำว่าพยาบาล น้ำตาล ธนาคาร ปลาวาฬค่ะ แม่กบมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนกัน ตัวสะกดเดียวกัน แม่กบใช้ บ ป ห พ ป สะกดนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ แม่กบ ยีราฟ ภาพ ทัพพี โทรศัพท์ค่ะ แม่กดมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน แม่กดใช้ ด จ ช ส ด ถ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  ต ถ ถ ถ ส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 ะกด มาตราตัวสะกดแม่กด มีคำว่า ตำรวจ ขอโทษ กระดาษ พืช แม่กลม พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กลมคือ อ่านออกเสียงมอ แม่เกย พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกย คือ อ่านออกเสียงยอ แม่เกย มีคำว่ากระต่าย หอย กล้วย ใบเตย แม่เกิล พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกิล คือ อ่านออกเสียง วอ แม่เกิล มีคำว่า ว่าว มะพร้าว มะนาว แมว แม่กง พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กง คือ อ่านออกเสียง งอ มาตราตัวสะกดแม่กง มีคำว่าฝรั่ง ช้าง มะม่วง ลิง มาตรากกหรือแม่กก เป็นคำที่ผสมกับสระต่างๆ และมีกอเป็นตัวสะกดเช่น ผักนก เลือก นอกจากนี้ คอที่ผสมสระต่างๆ และมี ขอ คอ คอ เป็นตัวสะกด และอ่าน อ่านออกเสียงอย่างกอ เป็นตัวสะกดหรือแม่กกด้วย สุนัข โชค เมฆ มาตราตัวสะกดแม่กก มีคำว่านก สุนัข ผัก ตุ๊กตา มาตราตัวสะกดเก้าแม่ ให้นักเรียนทายคำให้ตรงรูปภาพให้ถูกต้อง วิชาภาษาไทย เรื่อง มาตราตัวสะกดเก้าแม่ คุณครูเพ็ญพักตร์นาคสมบูรณ์ คุณครูจอย ห้องเรียนครูจอย โรงเรียนชุมชนวัดบ้านโง้ง สพป ปราจีนบุรีเขตหนึ่ง คุณครูชนวิการ วิถี คุณครูบิ๊ก ห้องเรียนครูบิ๊ก โรงเรียนชุมชนวัดบ้านโง้ง สปป ปราจีนบุรีเขตหนึ่ง นักเรียนมาเล่นเกมมาตราตัวสะกดกันดีกว่าค่ะ มาตราตรงตัวสะกดแม่กอกา ทายคำให้ตรงกับรูปภาพให้ถูกต้อง ให้ตรงกับแม่กอกา รูปมะละกอนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ยคะ ปลานั่นเองค่ะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ยคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ไก่นั่นเองค่ะ รูปอะไรเอ่ยคะ ไข่ไก่นั่นเองค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กก นี่รูปอะไรเอ่ยคะ นกนั่นเองค่ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ยคะ รูปกบนั่นเองค่ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ยคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก กระต่ายนั่นเองค่ะ เอ่ยคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก สุนัขนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ยคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก รูปเป็ดนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ นี่รูปอะไรเอ่ยคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก รูปมะนาวนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยนะคะ มีกี่มาตรา ใช่แล้วค่ะ มีอยู่เก้ามาตรานั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ